เอาละครับ สวัสดีครับทุกคนทุกท่าน มาพบกับผมคนเดิมในช่อง plp Channel FC ก็มีเรื่องราวสาระความรู้เกี่ยวกับเหรียญกระสาบพระเครื่องวัตถุมงคลสำหรับ อี พี นี้ผมจะหยิบยกเรื่องราวของเหรียญของหลวงพ่อพัฒน์บุญญกาโม ที่เป็นเหรียญที่ทางวัดจัดสร้างนะครับ เหรียญและวัตถุมงคลของพระราชมงคลวัชราจารย์ หรือหลวงพ่อพัฒน์บุญญกาโม สร้างมาจะมีหลายรุ่น หลายวัตถุประสงค์ หลายผู้สร้าง รวมทั้งวัดจัดสร้าง ก็อยากให้เพื่อนๆศึกษาหาข้อมูลเกี่ยวกับรุ่นและวัตถุประสงค์ของผู้สร้างด้วยนะครับ ซึ่งเราสามารถเลือกรุ่นที่มีวัตถุประสงค์ในการจัดสร้างที่นำรายได้ไปทำประโยชน์ให้กับทางวัดหรือประเทศชาตินะครับ จะเป็นการดีที่สุดนะครับ สี่เหรียญ สี่รุ่น วัตถุมงคลของหลวงพ่อพัฒน์ที่ผมจะนำเสนอในวันนี้ เป็นเหรียญและวัตถุมงคลที่ทางวัดเป็นผู้จัดสร้างทั้งหมดนะครับ จะมีเหรียญอะไรบ้าง ไปรับชมพร้อมกันเลยนะครับ เหรียญหลวงพ่อพัฒน์รุ่นมหามงคลร้อยปี เป็นหนึ่งรุ่นที่ทางวัดจัดสร้าง สร้างเป็นรุ่นที่สาม พุทธลักษณะของเหรียญ เป็นเหรียญรูปไข่แบบป้องอ้อย แบบปั๊มนูนสูงนะครับ ลักษณะด้านหน้าของเหรียญพิมพ์จะเป็นรูปของหลวงพ่อพัฒน์ครึ่งองค์ ด้านหลังเหรียญจะมีหนุมานคู่ ลักษณะยันเป็นคาถาหัวใจหนุมาน ระหว่างกลางหนุมานจะมีพัดยศ เล่นหากันยังไม่แพงนะครับ ราคายังจับต้องได้ อยู่ที่ราคาหลักร้อยนะครับ เหรียญรุ่นคุณพัฒน์ประธานพร เป็นเหรียญที่ทางวัดจัดสร้าง มีสองพิมพ์คือพิมพ์แบบครึ่งองค์ และพิมพ์แบบนั่งสมาธิเต็มองค์ พุทธลักษณะของเหรียญนะครับ เป็นเหรียญทรงเสมา ด้านหน้ามีหลวงพ่อพัฒน์ครึ่งองค์ เป็นงานประกอบสามชิ้นงานนะครับ คือมีชิ้นงานองค์พระหลวงพ่อพัฒน์ ชิ้นงานขอบ และชิ้นงานพื้น ด้านบนจะมีอักขระสามตัวคือ มะอะอุ เป็นคาถาหัวใจพระไตรปิฎก เป็นเหรียญที่มีการแกะบล็อกได้ปาณีตสวยงามมากนะครับ มีการคุ้ยพื้นเหรียญคล้ายรัศมีรอบองค์ของหลวงพ่อพัฒน์ ส่วนด้านหลังของเหรียญจะเป็นรูปพัดยศ มีอักขระโบราณรอบพัดยศ ราคาที่เล่นหาก็ยังเป็นราคาที่สามารถจับต้องได้นะครับ เล่นหากันอยู่ที่ประมาณ สามร้อย ถึงหลักพันต้นๆนะครับ ขึ้นอยู่กับเนื้อและเลขมงคลนะครับ แต่ถ้าเป็นเนื้อเงินก็เล่นหากันหลักพันขึ้นไปนะครับ เหรียญหลวงพ่อพัฒน์รุ่นที่ระลึกการตั้งสมณศักดิ์ พุทธลักษณะของเหรียญ เป็นเหรียญทรงพัดยศ เป็นงานลงยานะครับ ลงยาสามสี ลงยาพื้น ลงยาขอบ และลงยาจีวร เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ทางวัดเป็นผู้จัดสร้างนะครับ พิมพ์ด้านหน้าของเหรียญจะเป็นรูปของหลวงพ่อพัฒน์นั่งสมาธิเต็มองค์ ห่มจีวรแบบดอง สังเกตได้จากห่มจีวรรัดประคต อกนะครับ พุทธลักษณะเด่นอีกอย่างของเหรียญก็คือ นอกจากจะมีบารมีของหลวงพ่อพัฒน์แล้ว ยังมีอักขระโบราณฝังไว้ที่ผ้าสังกติ ด้านหน้าของเหรียญที่จีวรนะครับ อ่านว่ามิ นั่นก็คือคาถามิ ที่ย่อมาจากสรณังคัจฉามิ ราคาที่เล่นหาปัจจุบันอยู่ที่ เป็นเหรียญสุดท้ายคือเหรียญรวยเลื่อนสมณศักดิ์ของหลวงพ่อพัฒน์เป็นอีกหนึ่งเหรียญที่ทางวัดเป็นผู้จัดสร้างนะครับ ที่สำคัญคือเหรียญรุ่นนี้มีจำนวนการสร้างที่ไม่เยอะนะครับ พุทธลักษณะของเหรียญเป็นเหรียญทรงเสมาตัดขอบด้านบน เป็นเหรียญปั๊มขึ้นรูปทั้งด้านหน้าและด้านหลัง ด้านหน้าของเหรียญจะเป็นพิมพ์ของหลวงพ่อพัฒน์นั่งสมาธิเต็มองค์ จะมีไก่อยู่ทั้งสองข้าง การห่มจีวรจะห่มแบบลดไหล่ หรือห่มเฉวียงบ่า พาดด้วยผ้าสังกติ ด้านหลังเหรียญจะเป็นรูปพัดยศนะครับ เหรียญนี้ค่อนข้างที่จะนิยมนะครับ ราคาที่เล่นหาปัจจุบันอยู่ที่เหรียญละ หกร้อย ขึ้นไปจนไปถึงหลักพันนะครับ แต่ถ้าเป็นเนื้อเงินเลขมงคลเลขสวยๆ เล่นหากันหลักพันขึ้นไปนะครับ ทั้งหมดเป็นเพียงแค่สี่รุ่นของหลวงพ่อพัฒน์ที่ทางวัดเป็นผู้จัดสร้างนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเหรียญและวัตถุมงคลของหลวงพ่อพัฒน์มีเยอะกว่านี้มากนะครับ การจัดอันดับอาจจะไม่ได้ถูกใจของทุกๆคนหรือหลายๆคนนะครับ ซึ่งผมก็อยากจะมานำเสนอในส่วนของเหรียญและวัตถุมงคลที่ทางวัดเป็นผู้จัดสร้างนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมและติดตามนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ